สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนจ้า มากินจิ้มจุ่มกันจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้อยากจะซดน้ำร้อนๆค่ะ เอ่อเนื้อมีไก่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะอันเนี้ยหมักไว้แล้วจ้าผักกาดหอมเอาออกจากตู้เย็นมาละหมักก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะซีอิ๊วขาวน้ำตาล น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะแล้วก็ผงปรุงรสค่ะขยำขยำให้ ส่วนเนื้อกับเครื่องปรุงมันเข้ากันดีแล้วเราเราก็แวกแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้นะจ๊ะตอนนี้เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นส่วนกุ้งและปลาหมึกก็คือเอาออกจากช่องฟิตมาจาก ผักของเราไม่มีมากนะคะวันนี้ค่ะตามอัตภาพค่ะมีแค่สเปรชโคนกะหล่ำหัวแหลมนะจ๊ะตามด้วยพูยูเลิกหรือว่าต้นหอมใหญ่ แล้วก็มีผักแพรวด้วยค่ะเอามาตัดรสแซ่บๆนิดนึงส่วนแครอท เราจะเอาทำน้ำซุปจ้ะ ค่ะก่อนที่จะมาตำน้ำจิ้ม แจ่วกัน เรามาปรุงน้ำซุปกันจ้ะใส่ขนอไก่นะคะ นอไก่ ตะไคร้แห้งนะคะ ข่าแห้งจ้ะเราไม่มีของสดเราก็ใส่ของแห้งจ้ะหอมแดง น้ำซุปน้ำซุปนี่คือเขาเดือดอยู่แล้วนะเพราะว่าผักกาดหอมต้มมาจากกาน้ำจ้ะ ตามด้วยแครอทจ้ะ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะเอาน้ำซุปหวานๆจ้ะ เออแกนกระหล่ำเราไม่ทิ้งนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะอันนี้เราทานได้นะ ให้มัน น้ำรสหวานจ้ะอันนี้เป็นวีทโคนกระหล่ำจ้ะใส่ไปเลย ใบมะกรูดจ้า น้ำตาลทราย ผงชูรส เกลือจ้ะ แล้วก็ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปก่อนนะคะเพราะว่า มันเดือดก่อนแล้วจ้ะ เราให้ น้ำเดือดมันทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมาตำน้ำจิ้มกันจ้ะ ตำน้ำจิ้มแจ่วกันจ้า พริกแห้งนะคะ พริกแห้งคั่วจ้ะ กระเทียม เกลือ ชูรสนิดนึง น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ น้ำมะขามเปียก น้ำต้มสุกหรือว่าเป็นน้ำอุ่นนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วจ้า น้ำซุปเดือดอีกรอบแล้ว เติมน้ำปลาจ้า น้ำปลาให้หอมๆนะ มะนาวครับ ทานรสไหนก็จัดได้เลยจ้ะ ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วจ้ะ อุ้ย หอม หอมมากๆเลยจ้ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้ว แจ่วแจ่วของเรา ใบหอมจ้า ถ้ามีผักชีหอมพุงหอมป้อมก็ใส่ได้นะ ของเราก็มีแค่ เท่าที่เห็นนี่แหละจ้ะ แซ่บละ หอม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  ห้องครัวเล็กๆนี่ไม่มี ที่ดูดควันนะคะ แต่ถ้าเราจะไป กินด้านด้านในครัวมันก็จะดังค่ะ เดี๋ยวพี่น้องจะเสียอารมณ์นะคะ มาจ้ะ มากินด้วยกันจ้ะพี่น้องจ้ะ หิวหิวหิว มาจ้าพี่น้องจ๋า มา มาเปิดไปพร้อมๆกัน อืม อืมแซ่บ คุณเลมโบ้ไปทำงาน <laughs> จัดแซ่บซะเลย อือหือ เนื้อจ้ะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก <laughs> น้ำตาไหล คายก็ไม่ได้ เดี๋ยวพี่น้อง บอกน่าเกลียด กลืนลงก็ไม่ได้มันร้อนจ้ะ <laughs> กุ้ง หอมใบมะกรูดจ้ะ โอ้ย ก็มันชื่อต้มแซ่บ มันไม่แซ่บได้ไงเนาะ โอ้ย อุ้ยมีปลาหมึกฮะ เอาหมึกลงหมึกลง ต้องปรับระดับไฟค่ะ เราเล่น กินบนเตาเตาไฟเลยจ้ะพี่น้อง เปิดหน้าต่างด้านโน้นนะคะ ด้านนี้เปิดไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามันแคบนะ กล้องผักกาดหอมชนกับหน้าต่างพอดีเลยจ้ะ อ่า อันนี้ใช้กล้องด้านเซลฟี่นะคะ ภาพอาจจะไม่คมไม่ชัดจ้ะ กล้องก็ราคาถูกอยู่แล้ว แถมยังใช้ด้าน เซลฟี่อีก มัน เข้าไปดู ตัวเราไม่ได้นะคะ กล้องหน้าไม่ได้จ้ะ ภาพมันก็จะมัวหน่อย หอม โอ้ยลืมผักแพรวจ้ะพี่น้อง โอ้ยผักแพรวผักแพรว ผักไผ่ผักแพรวเด้อนี่ ใส่น้ำจิ้มเลยจ้ะ ไม่นัวให้มันรู้ไปสิ อันนี้สูตร ครัว เล็กๆในต่างแดน เด้อพี่น้องแต่ละสูตรก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ เข้าไปดูใน YouTube จ้ะ สามีดูคลิป ตกใจแน่ๆ เมียอีฉัน กินอะไร <laughs> กินไปร้องไป คุณเลมโบ้หยุดงานสามวันนะคะ ตอนนั้น ศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ วันนี้ไปทำงานตามปกติ แม่บ้านจัดแซ่บเลย อือหือ อือหือ เนื้อไม่เหนียวเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย เต็มปากเต็มคำ นี่ให้พี่น้องดูใกล้ๆจ้ะ ออกนอกจอให้พี่น้องชิมนะจ๊ะ ใครที่ชอบแซ่บ อิ่มทิพย์กันทุกท่านเลยจ้ะ ตอนแรกก็ว่าจะใช้หม้อเล็กๆนะ หม้อมันก็ปากมันสูงไง พี่น้องก็จะไม่เห็นน้ำซุปนะคะ อืม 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 ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะกระทะจ๋า อ่ะกุ้งด้วยกุ้งด้วย อืม มีผักแพรวลงไป อืม อร่อย น้ำยิ่งงวดยิ่งเข้มข้นจ้ะอย่าไม่เติมมากนะ กุ้งจ้ะ อือหือ หอมผักแพรวจ้ะพี่น้อง หอมเหมือนกับ ยำขนมจีนเลยจ้ะเวลา ขนมจีนกับน้ำจิ้มเขาราดกันนะคะ อืม ฝรั่งเห็นโอ้ยมันทำไมกินยากจัง <laughs> กินยากทำไมกิน ยิ่งยากยิ่งอร่อยจ้ะ โอ้ย โอ้ย ถ้าเราจะเติมน้ำเราต้องเติมแบบเติมน้ำต้มสุกนะคะ เขาจะไม่เหม็นคาวจ้ะ น้ำที่เราต้มสุกแล้ว นี่จ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า การันตีความแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนจ้ะ ไปต่อไม่ไหวจ้ะพี่น้อง อิ่มก็คืออิ่ม ส่วนนี้ก็จะเก็บไว้ ดัดแปลงให้คุณแลมโบ้ค่ะ คุณแลมโบ้อาทิตย์นี้แกไปเข้างานบ่ายสองนะคะ กลับถึงบ้านก็ห้าทุ่มจ้ะ ก็ แม่บ้านก็มีเวลา ได้จัดแซ่บนี่แหละค่ะ <laughs> ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ติดตามมาเข้าครัวแล้วก็มาซดฮ้อนๆด้วยกันนะจ๊ะ อยู่ดีมีแห้งค่ะ อยู่ดีมีความสุขค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า